เอามันเรื่องเรากับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับบ่าวเพชรคนโก้พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ฮ้อนแห้งนะครับลงมาเล่นน้ำเล่นทากันจักหน่อยนะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับเป็นหนองแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อจักสิหมานบ่หมานมาลุ้นกันครับ
มาตอนเดียว
ครับผมทีมงานนะครับเนาะมีกะมีสั่งต่อคือเก่าพอทางงานนะครับทีมงานเก่าแต่ไปคนละที่ทั้งพุ่นครับทั้งไห้ทั้งห้องเนี่ยออยมาเนี่ยนะครับ
พูดแล้วพวกเอานอก
นะครับ ครับ ครับเบิ่งทีมงานยกสะดุ้งเสือเสือทีมนะครับป่านเพนนัดกันมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นหนองสาธารณะนะครับ นะครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับ ลง YouTube นะครับบรรยากาศวิถีพื้นบ้านนะครับปฏิโทออกมานี่ว่าไม่ได้หน่อยพี่น้อง
ข้องซอกมันนี่หันแน่
ป่านผ้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันเอาครับ บรรยากาศ
เอาติ่งกูมาห้างในกูโจนได้กว่า
ลุยอย่างเดียวเลย ครับ ได้ออกแน่นอนครับ ไปทั่วโลก <laughs> ผู้ใดมันหมาในป่าใหญ่ยกมือสูงๆโอเค <laughs> โอเค ว่าแล้วเจ๊ฟ้าอยู่นี่เองผมก็ว่าแล้วว่าร้านทำไมปิด ไอเราจะกินเอ็มร้อยก็ไม่ได้กิน เอออ่ะครับเบิ่งทีมงานของเขาอู้คนมาหลายอยู่ครับบ่ได้มานี่บ่าวเพชรบ่ได้มาหนองนี่ประมาณเกือบ ห้าหกปีแล้วครับผม นะครับบ่ได้มาเหิงโดนแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปพี่น้องช่วงนี้ข้าจะมาถ่ายรูปอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นให้ครับ เออขอลงทำการแสดงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมผลงานรอบแรกป๊าดพี่น้องเพิ่งเอาเด้อ
บ่ได้
สะดุ้งเด้อนี่เด้อ อืม สะดุ้งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งของนี่เด้อมานี่ครับ ครับ
เบิ้งสินะจะไปลอยกล้องได้
โอ้ยก็เป็นไปได้เบิดเดียว <laughs> โอ้บ่น้อยหนาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับป่าธรรมชาตินะครับ หาอยู่หากินเนาะ ในการอยู่เด้อพี่น้องในการอยู่ครับ อยู่ก็ยังอยู่ในน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งของบ่าวเพชรกันจักสิได้หลายได้หน่อยซ้ำใดดีครับว่าสิพักกินข้าวเที่ยงซะก่อนครับฟังทั้งคุณเห็นบ่พี่น้อง คุณครับ ค่อยๆซูมให้นะครับหลายอยู่ครับ สะดุ้งฟังพุ่นก็มีพี่น้องพุ่น ครับ อยู่ไกลเฮานี่ก็ยังมีอยู่นี่ครับ กำลังนั่นอยู่ อ่า เดี๋ยวเฮาจังมาติดตามกันอีก นะครับเนาะว่าสิหมานซ้ำใด อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้
ทำไม
มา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 กินข้าวนำกันครับนี่พักเที่ยงเบรก จี้ป่าของแท้ครับจี้ป่าหิมหนอง กินแปะหนองนี่มันแปะสะ เสียวเลยเด้นี่ครับนี่เตรียมพร้อมรถ โอเคครับไปเดี๋ยวตามไปกินข้าวนำกันเพราะเดี๋ยวซ้ำนี่แหละเพราะมันหวานหวานสุกหลายมันบ่คัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จักหน่อยสั่น เอาใส่ครับเดี๋ยวแต่ต้องเอาพุ่นบ่ ฮะ ถุงงองเขาเนี่ยนะครับที่เป็นของไผ่ถุงนี้เราเอาไปปูกินเยอะสวนยางก็ดี ไปไปไป สุกหลายมันนั่นตัว
มาเลยทุ่งเลย
มาแม่มาแม่ น้อง มาเลยเอาเอาเว้ยช่วงนั้นเราบ่กินดอกจอกละห้าละสิบก็ได้ ในหัวคิด
ในบ้านแป๊บเดียวตอนเด็ก
ปิ้งอีกบ่คือพ่อแล้วเนาะสำนีกับปานไหนเนาะ ยิ้มยี่บ่แต่ตอนคือจะปิ้งอีอยู่ตัวใหญ่บ่
ปิ้งต้องปิ้งเต็ม เข้าแล้วมันอันนั้น
มันในเข่าแล้วมันบ่อยากเนาะมันสิบ่แซ่บ
<laughs> ได้เคิกแล้วอ่าก็เอาละครับผมสิทายไปกันนั่งแล้ว ทีมงานเก่าครับ เพิ่นให้เป็นตากล้องให้มื้อนี้ เอานะครับเด้อบ่ว่ากันดอก ที่นั่นแล้วบ่ายแล้วบัดนี้กินข้าวแคมหนอง กินข้าวแคมหนอง แคมหนองอีหลีเด้นี่ เอ๊บอ่ำ
ครับพี่น้องสรุปผลงานมาอยู่นะครับแต่ตอนเนาะมื้อนี้เนาะ มาอยู่เนาะเฮาก็ได้มามานะท่านครับ เนี่ยครับมื้อนี้มีปลาคอไข่พร้อมปลาดุกสองตัวครับปลานางไทยนะครับสะอ่อนมันมันปลาขาวหน่อยเป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตตัวปลาดุกพี่น้องสะอ่อนเนาะพุ่นน่ะ เอ้ย เอาเอาเอาครับเฮ้ย ปลานี่แหละเนาะปลาธรรมชาติหาอยู่หากินครับพี่น้องเดี๋ยวจังค่อย เบิ่งดูพี่เดี๋ยวเข้าไปเทศจังกินค่อยว่ากันครับเมนู ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับขอจะได้ เอ่อ กลับเมื่อแล้วครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับได้ปลาก็โอเคอยู่พอสมควรอยู่ จะได้เมื่อบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม มื้อนี้ให้ลงต่ำมาได้เห็นตาหนาพี่น้องเพิ่งขึ้นจากน้ำครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะครับเนาะคงสิได้ลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนำเด้อนะครับ ผู้ใดกดติดตามก็ขอให้ถูกหวยเลยเบอร์เด้อไกลเลยเด้อวันที่สิบหกนี่ก็ได้ นะครับบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ได้สิได้ลาพาจากพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ